เดี๋ยวก่อนที่จะได้พูดคุยกันเนี่ยวันนี้นะเราอยากเป็นคำถามที่แบบไม่ธรรมดาดีกว่า เป็นคำถาม Q&A แต่จะให้ทุกคนเนี้ยพอพี่ถามปุ๊บตอบปั๊บเลย ถามน้องทอยก่อน บอกข้อดีของตัวเองมา3ข้อ
น่ารักครับ หล่อนิสัยดีครับ
โอ้โห
<laughs>
น่ารักโอเคหล่อนิสัยดีนี่ไม่ค่อยไม่แน่ใจอ่ะจากที่รู้จักก็โอเค
โอ้โหโอเคห่างเหินมาก
โอเคมากนะฮะณนนท์บ้างนิสัยที่ตัวเองไม่ชอบเพราะอะไร
เป็นคนผัดวันครับ
ผัดวันประกันพรุ่งเพราะว่า
ใช่ครับ เป็นคนขี้เกียจครับขี้เกียจบางทีก็แบบรู้สึกว่าอยากทำแต่ก็เดี๋ยวค่อยทำก็ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอะลูก อย่างเช่นวันนี้ขี้เกียจทำอะไร
อย่างขี้เกียจออก
ขี้เกียจมาถ่ายรายการ
ไม่ได้นะขี้เกียจเซ็นรับเช็คมา
ไม่เคยขี้เกียจครับเรื่องตัวเลขนี่ไม่เคยขี้เกียจเลยสักอย่างจะบวกลบ
สามารถที่จะเซ็นได้เลยก่อนเริ่มงาน
บวกลบคูณหารบวก7บวก7ลบ7%ลบ5%นะที่จ่ายอะไรอย่างงี้ไม่มีทางขาดเลยครับ
อ๋อได้หมดได้หมด
เพราะฉะนั้นห้ามขี้เกียจนะลูกนะฮะ
ครับผม
อ่ะถามทอยต่อเพื่อนแบบไหนที่จะไม่คบเคยเจอไหม
เคยเจอครับถ้าเป็นครั้งแรกแบบไม่ตั้งใจอะไรเงี้ยเผลอแบบนินทาเราลับหลังอะไรเงี้ยเราก็ยังพอให้อภัยได้แต่ถ้ามันแบบหลายๆครั้งเกินไปอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
อ๋อ
มันน่าจะทัศนคติไม่ตรงกันแหละ
แบบนี้เราจะไม่คบนะฮะณนนท์ต่อชอบส่อง IG ใคร
ตอนนี้ลบ IG ไปเลยอะ
ขอไว้บอร์ดให้หน่อย
ทำไมอ่ะ
ไม่ก็คือตอนนี้รู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยากแบบเหมือนแบบ พักจากโซเชียลไปอะไร
ตอบไม่ตรงคำถามนะ
ใช่แต่ผมไม่ได้ดู IG เลยไง
ตอบพี่เอกกี้ไปก็จบแล้ว
ไม่ได้เอาแต่ก่อนก็ได้ชอบส่อง IG ใครลูก
พี่เอกกี้พี่เอกกี้
พี่เอกกี้ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ดีเจเอกกี้ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องแน่นอน
ดูตีเทนนิสทุกวันเลยครับ
เอาจริงๆเร็วๆบอกมา
ก็ดูไปเรื่อยอะครับจริงก็ดูไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
เน้นทางสาวๆหรือว่าทางผู้ใหญ่ยุค90
นักฟุตบอล นี่เป็นนักฟุตบอลครับ
นักฟุตบอล
นักฟุตบอลครับส่วนใหญ่ดูแบบพวก
อ๋อนักฟุตบอล
IG แบบฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ฟุตบอลอะไรอย่างงี้อ๋อเป็นคนที่ชอบกีฬาไง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะฮะถามทอยต่อ แพ้ผู้หญิงแบบไหน
บอกชื่อเลยไหมฮะ
อ๋อ ใช่สิใช่สิ
ตลกแล้วกันครับตลกครับ
อุ๊ยพี่เนอร์เข้าทอง
ตลก ใช่ครับตลกครับ
ส่วนมากทำอาหารให้ใครกินอ่ะนะนนท์
ไม่ติดเนื้อเลยวะ
ทำให้แม่ครับทำให้
คุณแม่
แม่บ้าง
เราทำนี่หลากหลายมาเมนูหลากหลายหรือว่า
ก็เรื่อยๆครับก็แบบว่าเรียกว่าอะไรอะแบบ เหมือนหาเมนูทำไปเรื่อยครับเพราะว่าแบบอยู่ห้องก็แบบไม่รู้จะทำอะไรก็เลยทำแบบทำหา
เปิด YouTube งี้เหรอ
ใช่ครับก็เปิด YouTube แล้วก็ทำ
แล้วก็ทำเอง
ใช่ครับ
ทอยบ้านใหม่เป็นไงบ้างคะ
ดีครับพี่
อยู่คนเดียวหรืออยู่กับใคร
อยู่คนเดียวช่วยผ่อนไหมครับ
ทอยมีแฟนยังอ่ะ
ครับ
ทอยมีแฟนยัง
สเต็กนี่เป็นเมนูที่ผมถนัดที่สุด
เขาถามว่าเรามีแฟนหรือยัง
อ๋อไม่เขาไม่ได้ยินคำถามเพราะว่าใส่แมสอยู่
อ๋อใช่ใช่เอาที่คีบมาหน่อย
อ๋อ
มีแฟนยังเราอ่ะ